วันนี้ตำรวจมีการตรวจพบแล้วก็จับกลุ่มได้หลายกลุ่มนะครับจับคนร้ายได้นะครับ3คนนะครับ2คนเป็นผัวเมียกันผัวชื่อกรกฎเมียชื่อพันนรินทร์นะครับนามสกุลสุขประเสริฐและก็อีกคนหนึ่งคือภัคพลมาลัยรักนะครับ คือผัวเมียคู่นี้เอายาบ้า 10,000 เม็ดส่งให้กับนายภัคพลที่จอดรถรออยู่หน้าศูนย์บริการอิซูซุแถวสุขุมวิทขาเข้านะครับจับได้แล้วก็ขยายผลไปที่บ้านพักของฝ่ายหญิงก็เจอยาบ้าอีก 90,000 เม็ดนะครับ รวมๆที่เป็นตัวเงินก็ประมาณสัก30 ล้านบาทเขาบอกว่ารับยาบ้ามาจากทางภาคเหนือแล้วก็เอเย่นเนี่ยจะส่ง SMS คอยบอกว่าให้ไปส่งลูกค้าจุดไหนจุดไหนจุดไหนนะครับได้ค่าจ้างครั้งหนึ่งเนี่ย 20,000 ถึง 25,000 ทำมา10 กว่าครั้งแล้วนะครับอีกรายหนึ่งนะครับเป็นผลงานของตำรวจนครบาล 9 จับกุมนายวิรัตแซ่ลิมแล้วก็นางสาวพรใจสัญชาติลาวนะครับได้ที่ห้องพักชั้น 5 โรงแรมแห่งหนึ่งแถวสุขสวัสดิ์มียาไอซ์แล้วก็ยาบ้านะครับที่2คนรับมาจากเอเย่นอีกต่อหนึ่งนะครับแล้วเอามาพักไว้ที่ห้องแล้วก็เตรียมที่จะเอาไปส่งลูกค้าที่ภาคใต้นะครับแล้วก็ไปตรวจดูก็ปรากฏว่ารถ ที่เขาใช้ในการส่งยาบ้านะครับเป็นรถ Honda Jazz นะครับปรากฏว่าเป็นรถที่สวมทะเบียนตรวจสอบดูแล้วเป็นรถที่ถูกขโมยมาในพื้นที่ของสน.โชคชัยแจ้งหายไว้วันที่ 13 มิถุนายนนะครับโอ้โหจับได้เยอะจริงๆ